แต่อันนี้หมักแล้วดู นะ
สีสวยเนาะ
ครับอ่าพี่น้องลองดูช้าๆโอ้มันเริ่มก็เหลืองเนาะ เออน่ากินนะครับ ดูอูเป็นอาวุธเลยเนาะ ปุ้ยสวัสดีจ้าน้องอ้อยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาละพี่น้องมา ทอดอีกหม้อหนึ่งแล้ว ทีนี้
มาแล้วครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ครัวลุงเด่นนะครับพี่น้องวันนี้ผมจะมาทำเมนูไก่ทอดหาดใหญ่ให้เพื่อนๆได้ชิมกันครับพี่น้องวันนี้ใช้ไก่สี่กิโลเกือบห้ากิโลครับเราจะมาทำไก่ทอดหาดใหญ่สูตรนี้เขาบอกว่ามันแซ่บนะเรากินไก่ทอดหาดใหญ่ก็หลายเจ้าแล้ววันนี้เราก็มีแป้งไก่ทอดหาดใหญ่ซึ่งเป็นแป้งที่ผมซื้อมาเองนะครับอ่าไม่ได้เขาไม่ได้แบบ มีสปอนเซอร์อะไรนะครับก็ซื้อมาเองก็เลยจะลองมาทอดดูนะครับใครสนใจก็ search ใน Facebook หรอครับพี่น้องเขาจะเขียนคำว่าแป้งไก่ทอดหาดใหญ่ก็มีหลายยี่ห้อนะครับหลายยี่ห้อหลายแบบก็ลองเอาไปทอดดูคืออยากจะมาหมักกินแล้วก็ลองทอดดูว่ามันจะอร่อยเหมือนเอ่อ ที่เขาขายกันหาดใหญ่จริงๆหรือเปล่านี่ครับพี่น้องใส่กระเทียมลงไปนะครับ อ่าแล้วก็ใช้แป้งสำหรับมาหมักไก่นะครับสูตรนี้สำคัญคือหมักไว้ต้องเก็บไว้สี่ชั่วโมงนะครับถึงจะเอามาทอดครับพี่น้องตัวนี้ดู อ่าถุงหนึ่งประมาณสัก ถุงนี้ครึ่งกิโลครับอ่าร้อย หนึ่งกิโลสองร้อยเจ็ดสิบบาทไม่รู้จะแพงหรือถูกนะแต่เวลาเอามาหมักก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับพี่น้องนี่แล้วก็จะมาเทใส่นี่เลยโรยๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรสักอย่างครับแค่เติมน้ำเปล่าแค่นั้นนะครับอ่าแล้วก็ ใช้ถุงซีลๆแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นเก็บไว้สี่ชั่วโมงเอามาทอดกินนะครับพี่น้องก็จะได้เป็นไก่ทอดหาดใหญ่นี่ครับก็จะพอเอาน้ำใส่ก็จะขยำขยำโอ้สีมันออกสีทองอย่างนี้เลยครับพี่น้องอ่าเดี๋ยว หมักแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
โอ้โหหมักแล้วสีมันเป็นอย่างนี้เลยเธอเนาะนี่ครับพี่น้อง นี่โอ้ ก็ไก่ย่างบ้านเรา สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ด้วยนะคะ
ไก่ทอดบ้านเรานี่มันแบบ ไก่ทอดหาดใหญ่จริงแต่ว่ามันส่วนมากแถวเชียงรายนะก็มีบางเจ้าก็อร่อยมากบางเจ้าก็เหมือนไม่ใช่อ่ะมันเหมือนไม่ใช่ไก่ทอดหาดใหญ่เป็น
ค่ะ
แป้งคนละแบบกันเลยนะบางทีก็เป็นพี่น้องเพื่อนบ้านมาขายแทน เออ เออก็บอกมันไม่น่าจะใช่วันนี้ก็เลย
บางคนเคยไปแบบไปขายไปไปเป็นลูกน้องอะไรเงี้ยเอออาจจะจำสูตรแล้วมาทำเองเพราะแป้งเงี้ยมันแพงไงลุงเด่น
อ่า อ่าอ่าแต่แต่ว่าแต่ว่าแป้งพวกนี้บางทีเขาก็ไม่ให้สูตรเจ้าของร้านจริงๆเขาก็อาจจะผสมมันอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาผสมมาเป็นถุงให้แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าใส่อะไรบ้างไงเจ้าของกิจการไงเพราะอันนี้เครื่องเขาเด็ดจริงแล้วก็กลิ่นหอมมากนะครับ
ค่ะ หอมหอม
อ่ามันก็เลย อ่าเขาก็ก๊อปปี้มาแต่ว่ามันจะไม่เหมือนเลยแต่อันนี้หมักแล้วดู
ค่ะ
นะ
สีสวยเนาะ
ครับ
ส้ม
สีนี้
ๆสีเหมือนชาไทยอ่ะ
หมัก อ่าอันนี้หมักไว้ ขยับไม่เข้ากันสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเอาพลาสติกมาซีลไว้
ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาไป ใส่ตู้เย็นไว้สี่ชั่วโมงนะครับเราจะเอามาทอดพี่น้อง พอเราทอดเสร็จเนี่ย ข้าวเหนียวต้องมาแล้วนะนึ่งข้าวร้อนๆ อ่าจะมีส้มตำตำถั่วตำแตงอะไรก็ได้ให้มันเข้ากับไก่ทอดหาดใหญ่
ค่ะ
แต่ผู้จัดการบอกว่าถ้าจะให้มันเข้าดีที่สุดเลย ต้องน้ำลำไยแกบอกตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวเธอไปแช่ข้าวเลยนะ
จ้า
นี่
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวเรียกนาเล่ลวกเรียก ให้ยายทันมาชิมกันว่าเป็นยังไง พอจะขายได้ไหม ก๊อปปี้เขาได้ไหม
ค่ะ
ก๊อปปี้เขาได้ไก่ทอดเวียงเชียงรุ้งออกแล้วนะ
ไก่ทอดอีก เออ
พี่น้องดู เดี๋ยวเราไปหาไม้แหลมๆอะไรมาแทงๆนิดนึงเพื่อที่จะให้
ทอดเชียงราย
ตัวนี้มันเข้าไปในในไก่ดีๆจึ๊บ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  มาให้มันโดนอากาศแล้วก็ต้องหมักไว้ อย่างต่ำสี่ชั่วโมง
ทำไมต้องทำปากงั้น
มันเป็นสูตรความอร่อย เอาอย่างนี้นะ สูตร สูตรปากเจอ อ่ะเรียบร้อยแล้ว ไก่ทอดหาดใหญ่ รออีกสี่ชั่วโมงเดี๋ยวได้ชิมกันแน่นอนพี่น้อง อ่าพี่น้องหมักมาสี่ชั่วโมงแล้วครับตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะมา แกะดูนะ โอ้โห นี่ หมักมาสี่ชั่วโมงเป็นน้ำอย่างนี้เลย นี่
อ่า
อือ มาผู้จัดการบอกว่า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจะเหมาะวันนี้มีแกงผักลาผักเสี้ยวด้วยเนอะ แกงเมืองครับไม่ได้อยู่บ้านหลายวันแกงผักลาผักเสี้ยว แต่ก่อนอื่นเลยผู้จัดการบอกว่ากินกับอันนี้จะอร่อย โอ้ ออกไม่ออกกันเนี่ย
แตก
ฮะ
นี่คือแตก
นี่คือน้ำลำไยต้มที่เราต้มไว้ หลายปีอยู่ <laughs> ได้ยินเสียงของเรามาแต่ไกลๆ ดูสีน้ำลำไยนะ ดูอูเป็นอาวุธเลยเนาะ
โอ้ โอ้ย่อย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 
นี่เป็นน้ำลำไยต้มครับ บ่มไว้ในตู้เย็น
แซ่พิษมันเลยเป็นบุญ
เป็นวุ้นเลย ก่อนจะทอดไก่ ปุ้ย
พิษแต่บ่อยากกินน้ำหย่อนนี้เลย
แมงกันบ่ นี่อ่ะเดี๋ยว ใช้น้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับเวลาทอด ไก่ทอดเห็นไหมเขาจะเขาจะไม่ใช้กระทะนะมันจะเปลืองมากนะกระทะเดี๋ยวมันเวลาทอด คนขายแป้งเขาบอกให้ใส่น้ำมันเยอะๆไฟแรงๆดูอูเป็นอาวุธเลยเนาะ
โอ้โอ้ย่อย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 
นี่เป็นน้ำลำไยต้มครับ บ่มไว้ในตู้เย็น
แซ่พิษมันเลยเป็นบุญ
เป็นวุ้นเลย ก่อนจะทอดไก่ ปุ้ย
ผิดแต่บ่อยากกินน้ำหย่อยนี่เลย
แม่งกันบ่ นี่อ่ะเดี๋ยว ใช้น้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับเวลาทอด ไก่ทอดเห็นไหมเขาจะเขาจะไม่ใช้กระทะนะมันจะเปลืองมากนะกระทะเดี๋ยวมันเวลาทอด คนขายแป้งเขาบอกให้ใส่น้ำมันเยอะๆไฟแรงๆ พอใส่ไปปุ๊บแล้วค่อยใช้ไฟกลางไม่ใช้ไฟอ่อนไฟแรงกับไฟกลางนะนี่ ขายอยู่หน้าโรงเรียนหนองหวายพี่น้องเนอะ ไก่ทอดหาดใหญ่ไปเที่ยวมานาน เงินจะหมดแล้วนี่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสวัสดีเสียวัฒน์จะไปทางการเสียวัฒน์
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันโอ้โหตั้งแต่
โอ้ครึ่งเดือน
คือเกือบยี่สิบวันยี่สิบวันนะมาเลย
อ่า
เมนูนี้เปลืองน้ำมันหน่อย้
โอ
น้ำมันสองขวด
ฝ่ามือ
น้ำมันสองขวด เปลืองเปลืองตังค์เนาะ เมนูนี้นี่ เนี่ย
เฉพาะน้ำมันสองขวดนี่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยกว่า
ร้อยกว่า
<laughs> ร้อยกว่าบาทแล้วเนี่ย
โอ้แต่ว่านี่ไม่แน่นะไก่ทอดหาดใหญ่ของแท้นี่
เออ
ชิ้นหนึ่งมันก็สามสิบแล้วนะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ยี่ห้าสามสิบแล้วนะแล้วหมดนี่โอ้ ที่จริงจะเอาไปทอดขายก็น่าจะมีกำไรอยู่นะ
อืม
นะพี่น้องป้าโทให้เข้า
ข้าวใหญ่
ป้าโทเธอจะนึ่งข้าวขายด้วยเหรอวันนี้
ข้าวขายด้วย
โอ้ยเข้าไม้เลยบ่นี่เข้าไม้จะทานนะพี่น้องดูโอ้เนี่ยนึ่งข้าวฮ้อนๆครับเดี๋ยวเราไปทอดไก่กันเลยนะร้อนน้ำมันร้อนแป๊บนึงตามตำราเขาบอกว่าน้ำมันต้องแรงแรงนะเทส
ทำไมเลย
อ่า
เทสเทส พูดได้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 
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
โอ้นี่นี่พี่น้อง ไก่ทอดหาดใหญ่ลุงเด่น อืม อืม เธอมาดูนี่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เออทอดไปเลย ป้าด
ว้าว
ทีละสามพอนะลองดูก่อนว่าสีสันมันจะเหลืองเหมือน เหลืองเหลืองแดงแดงเหมือนที่เขาขายเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ไหม
อ่าอ่าอ่า เหมือนจะเหมือนต้นตำรับไหม
ต้นตำรับไหมเดี๋ยวเราจะลดไฟลงหน่อยแล้วนะเขาบอกถ้ามันอันนี้ก็จะใช้ไฟปานกลาง
อ๋อ เลี้ยงไปเนาะ
โอ้มันเริ่มก็เหลืองเนาะเออน่ากินนะครับ เราต้องหมักไว้สี่ชั่วโมงเลยนะครับพี่น้องเผื่อจะให้นี่ โอ้ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเด้อพี่น้องเด้อ
อืมน่าทานมากเลย
อืม เห็นไหมโอ้ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ แล้วเขาก็มีเครื่องเทศของเขา ได้เรื่องอยู่นะแล้วสูตรนี้น้ำมันไม่กระเด็นเนาะ
เนาะไม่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 เป็นแบบตุ๊บตับตุ๊บตับ
อ่า ครับ ถ้าส่งฟรีมาให้ผมอีกรอบนี้ผมรีวิวให้เลยนะครับ
ได้เลย
อ่ะ โอ
โอ้้ไปไปไปทอดขายหน้าโรงเรียนเฮา
เห็นไหม อืม
มันเครียดนะลงไปลุก
เอายัง มาแล้วพี่น้อง อู้ สีสันน่ากินจริงเธอตำถั่วไหม ตำบะฮุ่งบ่ดู เอ๊ดูสีครับ น่องน่องใส่ทีหลังเอาออกช้านิดนึงนี่นี่ดูปีกมัน เออก็พอซื้อกินอยู่ครับ ถ้าเพื่อนๆสนอยากได้ที่คนนี้ก็ไป search ใน เฟซบุ๊ก พิมพ์คำว่า ผงอะไรวะ ผงหมักไก่ทอดหาดใหญ่มันจะขึ้นมาเป็นสิบยี่ห้อนะครับคือเลือกเอาตามสบายเลยอยากยี่ห้อไหนก็อาจจะละไม้คล้ายกันหมดแต่ว่าเนี่ยเห็นไหม โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ นั่งเล่น เฟซบุ๊ก ไปเขี่ยไปเขี่ยมาเจอเด้งมาก็เลยลองสั่งมา
มาทำดู
สั่งมาทำดู
อืม
นี่ เออ
น่องจะแซ่บแล้วล่ะ
โอ้
เออน้องน้องน่ากินเถอะเนาะเนี่ยดู นี่
สีน้ำมันยังสวยอยู่นะแปลว่าแป้งแป้งโอเคสีน้ำมันยังสวยอยู่ทอดแล้วใช้ไปแล้ว
เดี๋ยว นะ แป้งดีแล้วก็น้ำมันไม่กระเด็นเลยพี่น้องใส่นี่ไปดู นี่ ใส่ไปอีก
สีน้ำมันสวย
อันนี้เน้นขาครับที่ขาพี่น้อง โอ้นี่กินได้ทั้งบ้านเลยนะเนี่ย
ๆโอ้
คุ้มอยู่นะนี่เนาะ นี่
ผมอยู่ ไก่เป็นเกือบห้าโล
ไก่เกือบห้าโลโอ้น้ำมันแรงน้ำมันแรง
โอ้แรงเกินแรงเกิน
ออกกันหมดละ
โอ้ของแพงของแพงลุงเด่นของแพง
อืม ไม่ได้แพงกับไก่นะน้ำมันแพง
น้ำมัน
น้ำมันแพง เดี๋ยวรอปฏิกิริยามันทำงานแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะลองชิมดู
โอ้โห
หมดแล้วหมดแล้ว
เอา หวานเจี๊ยบ
น้ำลำไยดอง
ลำไย
โอ้เป็นวุ้นเลยเนาะ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เป็นวุ้นเลยว่ะ
ดวงได้ดีค่ะ
อืมดองดีดองโดน
ถูกสูตร
อ่ะเสียวัดลองชิมเสียวัดเป็นยังไง
ลองดู <coughs> โอ้
เอาอาจจะเอาปีกหรือจะเอาขาเอาขาเลยก็ได้เอาขาขาขาชิมดู
อันนี้นี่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  หอมหอม
ทำไม เหมือนเหมือนอยู่นะเหมือน หาดใหญ่อยู่โอ้ยจริงๆเอ
มันต้องมีกระเทียมทอด
อ่า
เอหอมแดงเจียว
ใช่ใช่
กำลังจะตามมาครับพี่น้องขอชิมอันนี้ก่อน ชิมแบบบ้านๆโอ้นี่สุกแล้ว
ลืมลืม นี่นี่
อืม
อื้อหือ
ชิมดูหน่อยนะ
กรอบกรอบ
โอ้
ห่อน
โหเหมือนมากเลย ใช่เลย
กลิ่นมันได้แล้วใช่ไหม
อืม
อร่อยอร่อยอร่อยลุงเด่น
รสชาติใช้ได้นะครับ
อืม
เพิ่มมูลค่าของไก่ไปเยอะเลย
วันนี้เป็นการลองทำไก่ทอดหาดไหญ่ครั้งแรกครับรสชาติถือว่าแล้วมาเอ้าเหมือนนะครับใช้ได้เลยแต่ผมขาดหอมแดงเจียวไปนิดนึงแต่ว่านี่แล้วมันก็ร้อนๆครับกินแล้วอร่อยใช้ได้เลยครับพี่น้อง มีการมีงานอะไรแบบวันเด็กวันเกิดหรืออะไรเงี้ยหรือว่ามีการมีแบบปาร์ตี้กับครอบครัวอะไรเงี้ยก็ซื้อแป้งพวกนี้มาหมักทอดก็ใช้ได้ครับอร่อยดีนะเดี๋ยวยายทันมาพอดีให้ยายทันลองชิมดูหน่อยเป็นยังไงเนาะพี่น้องอ้าวยายทันสวัสดีนะครับเนี่ยชิมเลยยาย เป็นยังไงบ้างเนี่ยให้ยายชิมดูนะครับ
อืมนี่ โอ้โหใหญ่นี่แซ่บแท้สีสีเหลืองทองอลามชามฮ้อนๆเลยครับพี่น้องเนี่ยข้าวเหนียวก็มาละเดี๋ยวผู้จัดการไปเอากระติกข้าวมาหน่อย อันนี้อันเดียวนี้ขาเดียวจะบอกเลยว่าอิ่มนะ
โอ้อิ่มอิ่มลุงเด่น
แล้วก็กระเทียมเจียวอยู่ไหนนะ ไม่ต้องก็ได้นะ
ครับครับไม่ต้องอะไรครับ
สมมุติเอาเนาะ
สมมุติเอาครับ
อ่าเพราะว่า จะเจียวอีกก็คงจะไม่ไหวอยากกินแกงแล้วตอนนี้อ่า
ลุงเด่นลุงเด่นบอกว่าต้องจัดแล้วอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขียวๆเนี่ย
ครับครับแต่ว่าไอ้อันนี้ผมบอกไว้เลยว่า เอ่อ เกรดดีแล้วก็อร่อยจริงครับพี่น้อง
ถ้าน้ำมักกับน้ำมันเขามาอย่างกับผงมัก
แป้งแป้งครับ
แป้ง
แป้งมักนี่
แป้งแป้งแป้งมักทอด
เขาเฮ็ดนัวพอดี
ครับ
แป้งเขานี่แบบพอดีแล้วโอ้กล่องทำไมนี่ นี่พี่น้องยังเหลืออีกเยอะเลยครับนี่ ก็
เหลืออยู่นี่ประมาณเกือบสามโลนั่น
โอ้เอาไปทอดขายก็ได้พอได้กำไรอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่นี่พี่น้อง
เขาขายชิ้นหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าเนาะยี่สิบยี่สิบห้าขายข้าวเหนียวไปอีกนี่พี่น้อง
อืม อืมเฉพาะน่องก็สามสิบสามสิบกว่าบาทแล้วนะขายนะอืม
นี่นะ อันนี้อร่อยจริงครับหอมนุ่มยาวสักอันก่อนเดี๋ยวรอมันเย็นแป๊บหนึ่งให้ยายกินตอนนี้เดี๋ยวยายจะ
พอละมันจะร้อน
นี่
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน
รอมันเย็นก่อนนี่พี่น้องดู
เดี๋ยวบอกไม่ใช่หรอกมันร้อน <laughs> จับไม่ถนัด
น่ากินมากพี่น้องเขาท่าอย่างครับครั้งแรกที่ผมได้ทอด
อืม
คือบางทีไปกินหลายร้านอย่างที่บอกอ่ะเคยไปกินหลายร้านแล้วมัน มันไม่ใช่อ่ะ
อ่า
เหมือนกับพนักงานเขามามา เขาลาออกมาแล้วเขาก็แอบสูตรมาแต่ว่าเจ้านายผสมสูตรมาแต่ว่ามาทำเองมันไม่เหมือนกันอันนี้มันอันนี้มันอร่อยจริงครับพี่น้องนะใช้ได้เลยครับนี่
อ่า
พี่น้องไก่ทอดหาดใหญ่ สีเหลืองทองอลามชาม เอาละพี่น้องมา
ชื่นใจ
ทอดอีกหม้อหนึ่งละทีนี้ อลังการครับถือว่า รสชาติดีใช้ได้
อืม
เป็นไงเสียวัดเขาพรุ่งนี้มานั่ง ขับรถไก่บ้าน ขับรถผ่านตลาดเทศบาลบ้านเรา เสียวัดขายไก่ทอดหาดใหญ่ไม่รู้ด้วยนะ ลูกน้องลูกน้องว่างบอกลูกน้องทอดไข่ขายนี่พี่น้องโอ้
ไม่แน่นะ
ไก่ทอดหาดใหญ่
อร่อยครับอร่อยเนี่ยอร่อยอร่อยอร่อย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ กินแล้วกินเลยกินเลยเดี๋ยวจะแกงผักล้าแล้วพี่น้อง
อืม
ต้องวัดเสียวัดกินข้าวเหนียวก็ได้
เขาที่แขนเขาที่แขน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
บ่ครบสูตรปานใดเนาะบ่มี สมมุติซื่อ
อ่า อ่า
อ๋อ
ๆสมมุติว่า
อ๋อไอไอหอมแดงเจียวนะแล้วก็ มีหอมแดงเจียวแล้วก็มีน้ำจิ้มไก่โอ้แต่ของเรานี่เดี๋ยวให้ยายตับมาหุงเอา
น้ำน้ำจิ้มไก่เออ อ่า
ให้ยายตับมาหุงนี่พี่น้องมาดูใกล้ๆโรงเรียนหน่อย
อืม
กล้องมาดูใกล้ๆเลยนะตอนกัดเนี่ยอยากให้เห็นบรรยากาศอย่างนี้เลยนะ
อืม อืม
ข้าวเหนียวร้อน
เมื่อกี้ผมกินน่องแล้วผมขอปีก
มันต้องใช้น้ำจิ้มเหมือนล้ำเลย
อร่อยอร่อยอร่อยไม่ง้อน้ำจิ้มสูตรนี้
ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มก็อร่อย
อืม ร้อน
อืมลืมน้ำน้ำตูมป่ะ นี่ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ถ้าจะแล้วจะแล้ว
น้ำ น้ำลำไย
น้ำลำไย
รักพี่ก็เสียดายน้อง
อืม
รักไก่แต่ก็ยังเสียดาย ข้าวเหนียวอีก
อืม
นี่กล้องดูใกล้ๆเลยเนี่ยนี่นะ จัดให้อย่างนี้เลยนะ
ที่มันก็รักแซ่บรักหวานปานนี้แต่แหน
อืม
เออพี่น้อง กินไก่ทอดหาดใหญ่เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพามากิน แกงผักเซลเจียงไฮ้พี่น้องวันนี้สองเมนูเหนือสุดในสยามแล้วก็ไปถึงภาคใต้นี่ผักเซลพี่น้อง อ่อนๆเลยเนี่ย พี่น้องดูเนี่ย ก็มีชะอม ผักขาผักละครับ อันนี้ยังไม่พอ อันนี้ยายไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ใหม่ๆเลย
ไม่ไม่แซ่บ
ผักเซียวพี่น้อง ปอด แกงใส่ปลาดุกครับนี่ยายเตรียมปลาดุกไว้แล้ว แล้วก็เหยาะน้ำห้าให้หน่อย สดเข้าไปนะครับ หวานหรือจะแกงใส่ปลาแห้งก็ได้วันนี้เราใส่ปลาครึ่งกิโล ไก่ทอดหาดใหญ่คลิปลุงเด่นก็อาจจะ ผสมผสานพี่น้องนะ ก็เป็น ไก่ทอดหาดใหญ่ไม่ต้องใส่หอมหอมแดงเจียวก็อร่อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวล้างๆเดี๋ยวตำพริกแกงเดี๋ยวให้ผู้จัดการตำพริกแกงให้ผู้จัดการเขาถนัดอยู่ ตำให้ประจำจ้าน้องอ้อยโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปลี่ยนชื่อช่องใหม่
ช่างใจเลยเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปลี่ยนชื่อช่องใหม่
เอาซื้ออย่างเอา
น้องอ้อยหอยเอ้ยสาวเชียงราย
สาวอีสาน
เอา
สาวอีสานเชียงราย
น้องอ้อยสาวอีสานเชียงรายหอยใหญ่ใส่คก
ยาวขึ้นอีก
มีนามสกุลมีนามสกุลนะบอก
เอ่อมาน้องอ้อยน้องอ้อยน้องอ้อย
โอ้ยได้ยินเสียงโคกกันหน้าตามเสียงโคก
น้องอ้อยสาว
น้องอ้อย
มา
อีสานคน
น้องอ้อยน้องอ้อย
ค่ะ
เชียงราย
ไก่ทอดหาดใหญ่
อ่า
อ้า ได้สิไปมาแล้ว
เคยไปบอกเคยกินอาหารใต้หรือเปล่าลองดูนี่นี่ดูดูชิมดูสักอันนี้น้องอ้อย
โอ้ยมาถึงกับเดซิม
จัดไง
พระเจ้าใสก็สวยเธอมือนี่
เออ
ไปส่งพี่สาวสนามบินค่ะ
อย่ามาไก่ไฟเด้อไฟผู้ให้
อืม อืม
แต่สวยๆทุกวันแล้ว
น้องอ้อยมานี่สวย
มาถึงก็ได้ชิมเลยนะ
ตรงนี้นะ
อืม
กลับเราบ่
ขอบคุณค่ะ
ใช่
โทรมาแต่เมียงนอกกลับเลย
ย่างจ้ะอันนี้พี่สาวคนแรกไปส่งสนามบินมืออื่นไปส่ง
อ๋อพี่อันที่ยุบ
พี่สาวเมืองนอกกลับเชียงใหม่
อ๋อเอาเอาดีๆชื่อช่องอะไรนะครับ
อ่าอ้อยสาวอีสานคนเชียงรายค่ะ
น้องอ้อย มีน้องไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีน้องค่ะอ้อยสาวอีสานคนเชียงรายจ้า
อ๋ออ้อยสาวอีสานคนเชียงราย
คนเชียงไฮ้เจ้า
สเต้นะเจ้า
คนเชียงไฮ้เด้อ
เออมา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 นั่งกับผู้จัดการนี่เร็วๆ
จอดเบิ่งบาทกันนะขึ้นฮอดจ้ะ
คิดฮอดน้องอ้อยอยู่นี่
ไอเด่นมารถคันนี้สีจบจอบเฮาเด้อ
ขึ้นฮอด เห็นเลย เมื่อกี้ไกลแล้วตอนไปส่งพี่สาว
เออก็ว่าอยู่แต่มันไม่เห็นนะว่าเหมือนเขาจะมองเขาจะจะจอดก็ก็ไม่จอดน้องอ้อยครับบ่
จอบจอบจอบค่ะจอบ
โอ้ยสีบางดูมันจังไหน
มึงดู
ไก่ทอดหาดใหญ่
อืม
เอาไปห้อยขายหนัง
อ
อืม
เรียนเฮานี่
ืมโอ้
หืมคือบ่
ได้พันคือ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 
คืออยู่เนาะเออ
ก็นึกว่านึกว่ากัดไปคำแรกอืมร้อน
อืม
<laughs> ร้อนเนี่ยร้อน
แซ่บแซ่บแซ่บฮอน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 
เอาไหนผู้จัดการผู้จัดการตามน้ำพริกแล้วพี่น้อง
มันต่อนี่ตามเรียบร้อยละ
มาเดี๋ยวจิ้มก้อนหมูมานี่
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
แกงเลย
ตามอีกเนี่ยเอาเรียกๆนะ
ตำพริกอ๋อ
น้องไฟเห็นยังนี่
ตำน้ำพริก
แกงผักละ
พริกแกงพริกแกง
โอ
แกงผัก
แย่
้
เสี้ยว
อ๋อ ไปไปทางอื่นมาโดนแล้วก็เล่น ขึ้นหอดอาหารบ้านเฮาแม่นบ่จ้ะ
เออคิดทอดน้องอ้อยนั่นละเห็นเบิ้งซูมืออยู่ได้ล่ะ
อืม
อ่า
อืม
แกงบัก มีใส่หอดจะน้ำยานาง
คือบ่เอา คือบ่เอาผู้บ่าวไต่มาฝากแม่
เขาไปอีสานจ้า
เอา
เอาความใต้จังไหน
เอาแม่นดี
เอ๊ะเอ๊ะเขาดูคลิปกันหรือเปล่าเนี่ยเขาดูคลิปหรือเปล่าเนี่ย
เอาไปเห็นทะเลทะเล
คนละ
เออ
ทะเล
คนละเรื่องออกคนละออกภาคตะวันออก
ได้ยอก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 
อ๋อเดี๋ยวออก
อืมภาคตะวันออกภาคตะวันออก
ยอก อืม
โอ้ย
น่ะ
กะสิให้ไปเอาห้าเพยังอยากมากก็มาโลดเด้อออก
เออ
เล่น
อีสานโลด ผู้ใดหือ เนื้อจักละ แต่สิฮู้อยู่ดอกติ เอาอีกแล้ว
แซ่บอน้องอ้อยใช้ได้อยู่น้องอ้อยเนาะไก่ทอดนี่เนาะนะ
แซ่บค่ะแซ่บ
อ่ะเดี๋ยวน้องฝ้ายผู้จัดการเขาแกงอันนี้หน่อยเดี๋ยวเราก็จะไปตั้งกระทะตอนนี้ยายทานตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วครับตั้งหม้อแกงละ แกงผักละผักเสี่ยวผักเซียวพี่น้อง
ยายเป็นจังไดคือเป็นสีมอยๆ
เจอฝนใหม่
สูตรเขาละไปแม่เลี้ยงแม่เลี้ยง
ต้นฤดูผักกำลังโปร่งนะกำลังแบบเหมาะเดี๋ยวขยายทานแกงครับ
ได้ละปลาร้า
ขาดไม่ได้ครับแกงนี่แกงเมืองเมืองครับ
ขาดบ่ได้ แต่เมือง
แกงเมืองเมืองแกงอีสานเนี่ยใส่ ขาดขาดปลาแดกไม่ได้ นะไก่ทอดหาดใหญ่ก็อร่อย จะอร่อยกว่าก็นี่แกงเมืองเมือง บางคนมาดูนี่บอกงงนะบอกอะไรนี่มารีวิวไก่ทอดหาดใหญ่ ทำไมมากินปลาร้า
โอเค
เป็นตอนๆอย่างนี้มันเข้ากันที่ไหนอ่ะยาย
เออกิน กินแบบร่วมร่วม
อืม
อ่ะ
น้ำเดือดๆก็ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปสักทัพพีนะนี่ครับสองทัพพี
ถ้าพี่บ่ต้องใส่น้ำปลาบ่ต้องใส่เกลือ
นี่ ครับ แมน แล้วก็ปลาดุกใส่สัก ครึ่งกิโลสามตัว จะเหลือไว้ที่จริงใส่ตัวเดียวก็ได้แต่ว่ามันเหลือไว้ก็ จะเป็นภาระ อ่า ล้อมเดือดแป๊บหนึ่งยายเนาะ
แล้วให้มันเดือดกัน
เดือดเดือด
ใส่น้ำเดือดแล้วเราก็บ่ต้องได้คนเทีย
เออพี่น้องนี่
ถ้าใส่น้ำเดือดแล้วคนก็
ครับซอสอันนี้อร่อยจริงเป็นของกินแบบบ้านๆนะอร่อยมากเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าเทคนิคในการใส่นะครับอันไหนสุกชะอมใส่ก่อน ใส่ผักละก่อน
ใส่พร้อมกันเลยปีนปีนเอาออกเลย
ผักเสียว เออใส่ใส่พร้อมกันก็ได้
อืมใส่พร้อมกันเลยผักนู่นนี่
ครับ จะรอป่าสุกแป๊บหนึ่ง กินปลาแดกมันชูขึ้นมาแล้วยายเนี่ยเห็นไหม อืม
โอ้ลืมบอกลุงเด่น
น้ำเดือดเดือดมาแล้วพี่น้องปลาเราสุกก็เอาใส่เลยผักละผักเสียวผักเสียว
หม้อเล็กไปหน่อยเนาะ
ของกินเมืองเนื้อพี่น้องเหย คนเหนือคนเมือง เชียงใหม่พะเยาลำพูนลำปางน่าน
มาเด้อบ้านนี้
ป้าโถ
สองจังหวัดสามจังหวัดก็ได้อีแซ่บบ้านนี้
สุดยอดครับ แกงผักละผักเซียวโป่งปีโป่งเดือนครับพี่น้องฝนตกฝนมาไหมนะครับพวกนี้จะโป่งนะ
ผักแซ่บเก็บมาสดๆเนาะแซ่บแหละหวานๆมันๆนี่ผักเสียวนี่
หวานหวานเลยครับพี่นะ
แต่ผักนี่ออกออกขมๆมันๆจักหน่อยเนาะ
ผักละ ขมๆมันๆ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่เยอะครับเดี๋ยวแป๊บนึงถ้าน้ำเดือดๆมันก็จะหดลงแล้วก็ไม่ได้แกงเหมือนนะครับไม่ได้แกงเหมือนแกงขนุนนะ น้ำเดือดๆผักมันสุกปุ๊บออกเลยยังเขียวๆอยู่ครับมันจะมันจะมีความหวานของผักแล้วก็ความหอมธรรมชาติของมัน บางคนก็แกงใส่ปลาแห้ง บางคนก็ แกงใส่ปลาสดวันนี้วันนี้เรามีปลาสดครับปลาแห้งบ่มี นี่
เออน้ำหน่อย
พอดีอะยาย เดี๋ยวมันก็จะ นี่ แก๊สเราเร่งแห้งๆเถอะ
แห้งแล้วสุกแล้ว
จ้ะ เดี๋ยวมันเดือดปุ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 ดก็ กินกันได้เลยครับ โอ้แป๊บเดียวยายชิมแล้วยังเป็นไงรสชาติยาย
ชิมแล้วพอดีแล้ว
หม้อหรือยายเนาะ
หมดแล้ว
นี่ไปน้อง กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับไก่ทอดหาดใหญ่กินกับ แกงผักละผักเสียวพี่น้อง
สามผัก
อ่ะ
สามเผา
สามเผาสามสี่เผาครับจากเหนือสุดในสยามครับไปถึงนู่นแหละสงขลาแล้วครับพี่น้อง เวลาตั้งหน่อยยายถ้ามีกระมังใหญ่ๆมันจะเข้ากันดี
ก็นั่นแหละ
มาละพี่น้องเวลาแกงพวกนี้นะครับ อย่าใช้ถ้วยถ้วยเล็กมันจะไม่อร่อยต้องกระมัง บางคนเขามีเห็ดฟางนะ ใส่เข้าไปก็ยิ่งใช่เลยครับพี่น้องแกงผักละผักเสียวดู มีผักเสียวครับไปละ
มีผักเสี้ยว
ยกจงยกไปอย่างนี้ครับจะเอาเป็นถ้วยเล็กๆบัลลัมเนอร์บอกไปก่อนว่าไม่อร่อยผักเสียวนึงพี่น้อง
มีผักเสี้ยวอยู่ทางนี้
เสียว อืออย่าทักคำ
ต้องละต้องเสี้ยวเนี่ย
กลิ่นชะอมหอม ชะอมกลิ่นชะอมหอมไปสามบ้านแล้วพี่น้อง นี่แหละ เมนูนี้ต้องกินตอนแรงๆนะครับถ้ากินตอนกลางวันเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องคุยกับคนอื่น เพราะกลิ่นมันจะใช้ได้เลยกลิ่นชะอม นี่ตักปลาดุกใส่เข้าไป ของกินบ้านเฮา โอ้ เลือกเอาเถอะนาย พอแล้วยายนี่เอาแต่น้ำพอแล้วเนี่ย อืมพอแล้วนี่น้ำเอาเจาะอย่าไปต้องน้ำเยอะเกิน
ดูดหัว
นี่
เอาไว้ให้ยายทวด
พี่น้อง แกงหอมถ้าบอกเลยว่าเมนูนี้ถ้ามันถ้ากลิ่นมันเข้าไปในกล้องได้นะครับบอกเลยว่าจะหอมมากเนี่ยเดี๋ยวเตรียมช้อนเลยช้อนไข่ช้อนมันเอาละครับพี่น้อง ฮือ ไก่ทอดหาดใหญ่
ปะทะ
กับแกะว้าว
ปะทะ โอ้
แกงผักละ
เลยสิบ่ได้กิน
เออเออเอออันนั้นก็ปอ ความมันแหกกันแล้วเนี่ยมาได้กินแล้วเนี่ย
เออข้าวเหนียวทอด
พักละกับพักละเด้อติ
เออ
ถ้ากลับนี่ได้อยู่ถ้ากลับเนี่ยเนี่ยดูดูนี่กับแกงผักละผักละอืมแกงผักเซียว
อ่า สะอาด
กินหมดแล้วนะเซียวว่า
อย่าอย่าบอกว่าปลาดุกนี่ปลาดุกเมือง
ฮะ
ปลาดุกเมืองเหมือนกัน
คนเมืองไปซื้อ
ก็เรียกว่าปลาดุกเมือง
อันนี้
คนมาไม่ใช่
ไปยายนะหันก็ได้ยาย
แต่ว่ากินกินกินผักพวกนี้ต้องใช้มือนะครับบอกกันเลยเมนูนี้ มันต้องใช้มือล้างมือสะอาดแล้วก็ใช้มือเพราะว่ามันจะได้หูด
ครับ อืม
บางคนมากินเนี่ยมันจะหูดแล้วเขาเอา
เอาเอาจอกออกซะ
เอาตอก
นี่เอานี้
พักแล้ว
อืม
เดี๋ยวขอจิ้มน้ำครับเต้ไปน้องเลย
หนัวหนัว
นี่พี่น้อง น้ำแกงมันจิ้มมากันเถอะ
เป่าในละหอนเด้
อันนี้เบิ้งไฟอย่าง
เนี่ย บังไฟแสนมาเนาะ
แตกเลย <laughs> ใช่ล้าน
แตกแล้วล้านก็แตกแล้ว
บ่อันนี้บ่แสนแล้ว
ปาดโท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 สโมสังโค
ไม่ใช่แล้ว พุทโธธรรมัง
อืม
อ่ะ
ผักเซียว
อืม
ไก่พอนั่งกินมาอืม
ไปให้เจ๊อ้อย
ป๋อ มา มาอ๋อโอเคนะ
ปลาบะล้ำต่อพัก
โอเคอ๋อ
คือฮะ
อืมปลาบะล้ำต่อพัก
ฮักอยู่ฮักอยู่ฮัก
พักเสียวพี่น้อง บ่หูแล้วนี่กินว่าเลย
มันมันเป็นผักใหม่ๆมันบ่แข็งดอก
อืม พักพักนะพัก
อืม
กำลังได้ผลมองยอดใหม่
ฝนไหม ฝนกำลังตกเลยสามวัน
อันนี้ละตัวปัญหานี่
อยากพักกำลังออกติ
อืม
กินนี่แซ่บอยู่ แต่ว่าเขา
อย่าอย่าเว้ากัน
<laughs> เขาสังคม
กินแล้ว
เอาอัน
เรายาก
ห้ามห้ามคุยกัน
นั้นเจ้าก็ตัวเอาผ้านั่นตัวเดี๋ยวนี้หน้ากากอนามัยมีอยู่
อืมใส่แมส ไม่ใช่ว่ากลัวโควิดนะ
อืม
พักขาออก
เดี๋ยวไปอู้กับหมอ
นี่นี่ เวลาเวลากินนะครับพี่น้องนี่นะเวลานี้ อี นี่ม้วนนี่เลย
อืม
วิตามินเอสูง นี่เวลากินกัน
เออ
ของกินคนเมืองนี่เอาข้าวเหนียวจ้ำนี่เลย อืม
อืม
อืม เอาเถอะ
เอายายบ่ไหวแล้วยาย
อ่าเดี๋ยวขอไก่ก่อน
กินไก่ไปสามขาแล้ว
อืม
กินพักก่อน อืม หมอแต่ไปน้อง มันต้องใส่ ห้าตัวเอง
อืม
แม่ใส่แต่น้ำห้าที่ไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่อันน้ำปลาที่นี่
เนาะครับ
อืม อืมเขาฮ้อนๆเขาฮ้อน
น้ำห้านี่
เอาบัดเอา
น้ำห้ามันก็มีทั้งน้ำปลาแล้วเนาะ
ๆแม่นแม่นแม่นเนี่ย
แล้วก็มีทั้งเกลือแล้วเนาะ ต้องไปใส่อีหยังอีก
สุดละ ทีนี้ต้องใช้มือหนึ่งไปนั่งหนึ่งของอย่างครับ ข้าวเซล
อืมใบใหญ่ๆเนาะแต่แซ่บแบบ
อืม
อุ้ยน้ำกลืนน้ำลายได้นี่
กินยังสี่เนี่ยมันไปน้ำเส้นสายเลือดเลยเด้
ผักเสียวกับผัก
อืม
ผักอีหยังผักกันหยอด
ผักผักเซล คนคนอีสานนี่มันมีนะมีแต่ คนตั้งเหนือ
นี่แม่โรงเรียนผักยังนี่
ผักเซลเหมือนกัน
เจ้า
นี่นะ
แก้วกับเซี่ยว
เดี๋ยวก็กินกัน
อ๋อ มันมีอีกอันนึงว่าแม่นที่เป็นใบผักผีเสื้อนะ
อันนั้นผักเซียว
อ๋อผักเสี้ยวผักเสี้ยว
เออ
อันนี้ผักเซียว เออ
ออกเสียงใกล้ๆกัน
ผักละ
อืม
ผักเซียวผักเซียวอันนี้อันนี้มันอาจจะมีเนี่ยเขารูดกินนะน้อย มันกลายมันจะแข็งๆมาแต่ว่ารูดกินใบมันออกขมๆมันหวาน
โคมๆมาตีเอออันนี้ผักเสี้ยว
อืมผักเซียว
ผักเสี้ยว
ผักเซียว
อะไรเออ
สับสนเนาะ
อืม
เออ ออกขมๆหน่อยขมๆนิดๆแต่มันกินข้าวอร่อย
อืม
อืม
เจริญผักแบบนี้
อืม นะชอบโรงเรียนวันนี้เดินทางมาไก่ครับพี่น้องกินแกงผักละผักเซียวผักเซียวกับ
อ่า
ไก่ทอดหาดใหญ่
เออเข้ากันเข้ากัน
เข้ากัน
เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันเข้ากันมากครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เรามากินข้าวกันครับนี่น้องอ้อยลองซดซดแกงน้ำแกงมาดูกันคนเมืองนี่มันกินกันนี่มัน ให้กันเลยนะ
อืม
คนเมืองอยู่ต่างประเทศ พี่น้องเขาอยู่ญี่ปุ่นอยู่เกาหลีอยู่อย่างนี้นะหันเมนูนี่นะ
มาเด้อมาเด้อ
ให้เลยนะเนี่ย
พี่น้อง
คุณเกษม
คิดถึงปอคิดถึงแม่ขนาดนั้น
เอาเอากล่องข้าวนี้มาไว้ข้างที่วัด
เออ
เออ
เออเอา
ข้าวเหนียวฮ้อนๆบัดนี้
แล้วก็อัน
ครับ สดเข้าไป
จากอ้อย
กินโป่งปีโป่งเดือนครับพี่น้อง
อายุ
เอามานั่งอยู่เอามานั่งเด็ด
ลำเนี่ยผักร้านเนี่ย หูดกินเลย
จะให้ย่ายมากิน
แซ่บพักร้านนี้
อืม
โอ้อยากกิน
มาซ่อมขอไปก่อนก่อนมาบ้านกินผักก่อน ก่อนจะกินเนื้อ ตอนนี้คิดถึงร้านแม่มันมากแล้วเนี่ย
นั่นน่ะ
เออ
อากะว่าอยู่
เดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้ เดี๋ยวได้วันไหนจะโทรเรียกเสียวัดกับ น้องอ้อยมา
ได้ไปเชียงใหม่น้ำมูบัง
ไป
อ่ะสดกันไปเรื่อยๆนะครับเนอะเอาอย่านาง ไหนน้อยอย่านางเคยกินบอกแกงยังซี่อย่านาง
เคย
เคยกินเนาะ
แล้วมันยกตลาดอันผักผักตลาดมาเบิดอันตลาดแล้ว
แซ่บเลยพี่น้อง วันนี้ปลูกเองครับ ไปเอาข้างบ้านมานิดหน่อย
ผักอันนี้ขมเนาะ
ผมผมหวานๆผมอำลำอำลำ ไปแล้วนะครับพี่น้องสำหรับ อี พี นี้กินข้าวเสร็จมาอาบน้ำเดี๋ยวมีธุระต่อไป ตัวในตัวมาเหลาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ไก่ทอดหาใจวันนี้อร่อยแกงผักแล้วกินข้าวอีกมาหมดข้าวเป็นกระติบเลยครับพี่น้องก็อร่อยแซ่บดี ไปละสำหรับ อี พี นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปน้องผู้จัดการเนาะ
ค่ะ ไปแล้วนะคะ เอฟ ซ
เจอกันใหีม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อร่อยจริงเราไป search ดูใน Facebook ครับหรือใน YouTube ก็ได้ ผงหมักไก่ทอดหาดใหญ่ยี่ห้อไหนก็ได้แล้วแต่สั่งมาเราชิมเลยถูกใจดีอร่อยครับ
ค่ะ